มองซีอีโอโลก ภาค หก ศิลปินผู้สร้างปัญญา ความงาม และความสุขแก่โลก โดย วิกรม กรมดิษฐ์ บทที่หนึ่ง เรน นักร้องผู้ล่าฝัน มีคำกล่าวของจีนอยู่บทหนึ่งว่า ไม่กลัวช้า แต่กลัวการหยุดเท่านั้น และโอกาสย่อมมีให้กับมนุษย์ทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าเขาคนนั้นจะรู้จักใช้โอกาสนั้นหรือไม่ ความสำเร็จในชีวิตที่เกิดกับมนุษย์ทุกคนนั้นย่อมแตกต่างกันไป แต่ปัจจัยสำคัญสำหรับบุคคลที่ประสบความสำเร็จพึงต้องมีคือความมุ่งมั่น เรนคือคนที่มีความมุ่งมั่นจนก้าวไปสู่การเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ เขาไม่ได้โด่งดังแค่เฉพาะในประเทศเกาหลีใต้บ้านเกิดเท่านั้น แต่ยังโด่งดังไปในหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียฝั่งตะวันออก ชื่อของเขายังเป็นที่รู้จักข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปถึงฝั่งประเทศอเมริกา ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้โด่งดังถึงขั้นเป็นซูเปอร์สตาร์ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้มาไกลกว่านักร้องสายเลือดชาวเอเชียคนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์และก้าวขึ้นมาเป็นที่รู้จักในระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงเอเชีย ไล่ตั้งแต่เกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกง รวมถึงประเทศต่างๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุกวันนี้เขาคือนักร้อง นักเต้น นักแสดง นายแบบ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จ และถือได้ว่าเป็นตัวแทนในการเป็นผู้นำ หรือตัวขาย เพื่อส่งออกวงการบันเทิงของเกาหลีให้ไปตีตลาดประเทศต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น หรือคนที่คลั่งไคล้ในวัฒนธรรมเคป๊อป สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในตัวเรนคงจะเป็นความสามารถในการเต้น จนทำให้เขามีฉายาว่าไมเคิลแจ็คสันแห่งเอเชีย ชีวิตของชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของเขาเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ชื่อจริงของเขาไม่ใช่เรนในภาษาอังกฤษ หรือบีในภาษาเกาหลีที่แปลว่าฝน เขามีชื่อจริงว่าจองจีฮุน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน คศหนึ่งเก้าแปดสอง ณ กรุงโซล เกาหลีใต้ ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ใกล้ฮงกิกยูนิเวอร์ซิตี้ เขามีน้องสาวหนึ่งคนอายุน้อยกว่าเขาสามปี มีชื่อว่าจองฮันนา เรนกับน้องสมัยเด็กไม่ค่อยสนิทกันนัก เนื่องจากว่าทั้งคู่ต่างเป็นเด็กไม่ค่อยพูด มีเรื่องเล่าว่าสมัยเด็กๆ ตอนที่เขาอายุสี่ขวบ เขาหายออกไปจากบ้าน เมื่อพ่อแม่กลับมา แล้วพบว่าเขาไม่อยู่ที่บ้าน ก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ แต่ไม่ว่าจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ วันต่อมาตำรวจจึงโทรศัพท์มาบอกว่าพบเขาที่สถานีรถขนส่ง เหตุการณ์ตอนนั้นเรนจำไม่ค่อยได้เพราะยังเด็กมาก และพ่อแม่ก็เป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง ขณะเรียนชั้นประถม เรนเป็นเด็กขี้อาย พูดน้อย และชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร เขาเรียนไม่ค่อยดีนัก ในแต่ละวันจะผ่านไปโดยที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย แต่หากว่าเขาได้สนิทกับใครแล้ว เขาจะเป็นคนพูดมาก เขาจึงเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีเพื่อน สิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะพอจำเขาได้ก็คือเรื่องความสูง เขาสูงในอันดับที่ สามถึงสี่ ของนักเรียนในห้อง เมื่อตอนอยู่ชั้นประถมหก เขารู้ตัวว่าชอบเต้น ตอนที่มีการประกวดความสามารถของนักเรียน เพื่อนๆในห้องต่างไม่กล้าที่จะออกมาแสดงความสามารถ แต่เรนรู้สึกอยากจะเต้น เขาจึงออกไปเต้นบนเวที และเขาก็ได้เรียนรู้เรื่องการเต้นจากโทรทัศน์ เมื่อเขาได้เป็นตัวแทนของห้องออกมาโชว์ สิ่งที่เขาได้รับคือเสียงปรบมือ ทำให้เขาปลาบปลื้มเป็นที่สุด นับตั้งแต่บัดนั้นมา เขาก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักเต้นหรือแดนเซอร์ ในตอนที่เรียนชั้นมัธยมต้น เรนประสบกับปัญหาแบ่งเวลาเรียนกับการเต้นของเขา ด้วยความที่มีใจรักการเต้น เขาจึงทุ่มเทเวลาไปเพื่อสิ่งที่เขารัก เขาเอาเวลาไปตามเด็กวัยรุ่นรุ่นพี่ที่โดดเรียนแต่เต้นเก่งๆ การที่เขาคลุกคลีกับวัยรุ่นพวกนั้นมักทำให้เขาถูกละลานทุบตีโดยกลุ่มวัยรุ่นอันธพาล บางครั้งก็โดนบังคับให้เอาเงินหรือว่าเอาเสื้อผ้าไป แต่เรนก็ยังติดตามพวกรุ่นพี่เพราะอยากฝึกการเต้น เขาโกหกกับที่บ้านว่าไปห้องสมุด ในตอนสอบก็ฟุบหลับเพราะหัดเต้นมาเหนื่อยมาก เรนมีผลการเรียนที่ตกต่ำมากในช่วงสมัยมัธยมต้น ทำให้พ่อของเขาโกรธมากจนไม่ยอมมองหน้า เรนจึงพยายามสนใจการเรียนเพื่อให้ผลการเรียนดีขึ้น และสัญญากับพ่อว่าจะไม่ทำเรื่องที่ไม่ดีอย่างสูบบุหรี่หรือเรื่องอื่นๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาเวลาไปเรียนเต้นกับเด็กเกเรก็ตาม ดังนั้นกิจกรรมที่เขาทำเป็นส่วนใหญ่คือ การรวมกลุ่มเต้นและรวมทีมกับเพื่อนอีกสี่คนเพื่อเต้นเป็นกลุ่มโดยใช้ทีมว่า Challenger โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าประกวดการเต้นแดนเซอร์มือสมัครเล่นระดับประเทศ พวกเขาหัดเต้นอย่างหนักมาก แต่การประกวดคราวนั้นพวกเขาไม่ได้รางวัลอะไรเลย นอกจากการเต้นของเขา เขาก็ยังสนใจกีฬารักบี้ด้วย เขาเข้าร่วมเป็นสมาชิกคลับรักบี้เพื่อเล่นรักบี้ และเขาไม่สามารถทำทั้งสองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน เขาจึงเลิกเล่นรักบี้เพื่อหัดเต้นอย่างเดียว ด้วยความมุ่งมั่นในการเต้นและต้องการที่จะเอาดีทางด้านนี้ หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมต้น เรนจึงคิดถึงอนาคตตัวเองอย่างจริงจัง ขณะที่เพื่อนๆไปสมัครเรียนชั้นมัธยมที่เน้นวิชาการ เขาเลือกสมัครเรียนที่อันยังไฮสคูลออฟอาร์ต ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำให้เขาสามารถเรียนและเต้นไปด้วยพร้อมๆกันได้ แต่การเรียนนี้จะเน้นไปเรื่องการแสดง ซึ่งเรนไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการแสดงเลย เขาจึงไปที่ร้านหนังสือเพื่อซื้อหนังสือเกี่ยวกับการแสดงทั้งหมดมาอ่านเตรียมตัวสอบ เมื่อเขาสอบผ่านก็รู้สึกภูมิใจอย่างมาก โรงเรียนทำให้เขาเรียนรู้เรื่องการแสดงเป็นครั้งแรก พร้อมกันนั้นเขาก็ยังหัดเต้นต่อไป แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำสองสิ่งในเวลาเดียวกันได้ คือทั้งเต้นและเรียนการแสดง เขาจึงโดดเรียนการแสดงหลายครั้งหลายครา ทำให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมชั้นเรียนการแสดงอยู่เสมอ การที่เขารวมกลุ่มเต้นและเข้าประกวดทำให้เขาเป็นที่รู้จักของสาวๆ ทุกๆเช้าเขาจะไปเปิดล็อกเกอร์ส่วนตัวที่โรงเรียน และจะพบของขวัญจากสาวๆอยู่ในนั้นเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นขนม เค้ก ดอกไม้ จดหมายรัก แต่เรนไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ เขาสนใจแต่เพียงเรื่องเต้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ครอบครัวของเขาในตอนแรกค่อนข้างอยู่กันอย่างสบาย พ่อของเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงโม่แป้งและเบเกอรี่ จนกระทั่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลก และรวมถึงเกาหลีใต้ด้วย ที่ถดถอยในปีคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ธุรกิจเกี่ยวกับโรงโม่แป้งและเบเกอรี่ของครอบครัวต้องปิดตัวไป พ่อของเขาเดินทางไปที่ประเทศบราซิลเพื่อแสวงหาโอกาสในการทำธุรกิจใหม่ๆ ด้วยความหวังว่าจะทำให้ครอบครัวลืมตาอ้าปากได้ การจากไปของพ่อทำให้เรนและน้องสาวอยู่กับแม่ตามลำพัง ช่วงนั้นเรนกำลังเป็นวัยรุ่น เขารู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างขมขื่นกับแม่และน้อง เพราะนอกจากอยู่กันอย่างขัดสนแล้ว แม่ของเขายังป่วยออดๆแอดๆด้วยโรคเบาหวาน แต่แม่ก็พยายามหาเงินมาเลี้ยงดูลูกๆด้วยการเร่ขายอาหาร เรนไม่เข้าใจแม่ที่ต้องทำงานทั้งๆที่ป่วยหนัก ด้วยความคับข้องใจเรื่องครอบครัว เขาหมกมุ่นกับการเต้นเพื่อให้ลืมปัญหาที่บ้านหนักขึ้น ในช่วงเวลาที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ตอนแรกๆเขาอาศัยอยู่กับเพื่อนบางกลุ่ม เขามีหน้าที่ทำกับข้าวและล้างจาน โดยประทังชีวิตด้วยบะหมี่ถ้วย เรื่องที่เขาไม่สนใจเรียนทำให้เขาทะเลาะกับแม่ ซึ่งทำให้เขาเสียใจมาก แต่เพื่อพิสูจน์ตัวเองและเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว เขาจึงมุ่งมั่นเพื่อให้แม่เห็นว่าเขาสามารถเอาดีทางนี้ได้ เรนมีผลงานชิ้นแรกกับกลุ่มบอยแบนด์ที่ชื่อว่าแฟนคลับ แต่ช่วงที่เขาอยู่กับวงแฟนคลับนั้นเลวร้ายมาก เพราะอุตสาหกรรมเพลงเกาหลีแตกต่างจากประเทศไทยโดยสิ้นเชิง สิ่งที่เรนเจอนั้นเรียกได้ว่าเป็นการถูกทารุณกรรมเลยทีเดียว เขาและเพื่อนในวงถูกปฏิบัติเหมือนกับเป็นสัตว์ในกรง พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ไปไหนมาไหน ต้องเก็บตัวและถูกบังคับให้ซ้อมติดต่อกันนานถึงวันละกว่า สิบ ชั่วโมง แต่หลังจากที่ออกผลงานได้แค่สองอัลบั้ม ค่ายเพลงที่กลุ่มของเขาสังกัดอยู่ก็เจ๊งไป เขาจึงต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ เขาพยายามไปทดสอบกับบริษัทบันเทิงถึง สิบแปด ครั้งแต่ถูกปฏิเสธ ด้วยเหตุผลว่า แม้เขาจะมีพรสวรรค์ทางด้านเต้นและร้อง แต่เขายังมีปัญหาเรื่องหน้าตาไม่ดีพอ เพราะเขาไม่มีตาสองชั้น ในคศสองพัน เกิดเหตุการณ์สำคัญของเขาสองเรื่อง คือเขาได้พบกับปาร์คจินยอง และแม่ของเขาตาย เรื่องแรกเขาได้เซ็นสัญญาเข้ากับสังกัด เจ วาย พี Entertainment ในฐานะเด็กฝึกหัด ค่ายนี้มีเจ้าของชื่อว่าปาร์คจินยอง ซึ่งเป็นทั้งนักร้อง นักแต่งเพลง และโปรดิวเซอร์ที่ประสบความสำเร็จมากในเวลานั้น เวลาในการคัดตัวของเขานั้นนานถึง สามถึงสี่ ชั่วโมง โดยไม่หยุดพักเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่สาหัสสากรรจ์มาก ปาร์คจินยองบอกเล่าถึงตอนที่ไปคัดตัวเรนว่า เขาเห็นสายตาเรนมีแต่ความสิ้นหวัง เหมือนเสือที่กำลังจะอดตาย การเข้าสังกัดกับ เจ วาย พี Entertainment นั้นมีเงื่อนไขว่าเรนต้องเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย เพื่อเรียนรู้เรื่องศิลปะการบันเทิงอย่างจริงๆจังๆ เรนจึงต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างแทบเลือดตากระเด็น และเขาก็ได้รับการตอบรับให้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยคยองฮีที่อยู่ในกรุงโซล สาขาที่เขาเลือกเรียนนั้นคือภาควิชาที่ชื่อว่า Postmodern Music Department เขาเรียนวิชาเอกด้านการดนตรี นอกจากนี้ในช่วงที่เขาเป็นเด็กฝึกหัดในสังกัดนี้ เขาได้เป็นแดนเซอร์แบ็กอัพให้กับสังกัดนานถึง สาม ปี เจ้าของของสังกัดจงใจให้เรนได้เจอกับบททดสอบที่หนักหนาเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะเค้นเพชรเม็ดงามที่สุด เรนพยายามอย่างหนักที่จะเปิดตัวในฐานะศิลปินให้ได้ก่อนที่แม่จะตาย และช่วงเวลานั้นแม่ของเขาก็กำลังป่วยอย่างหนัก เขาซ้อมอย่างหนักยิ่งกว่าเดิม เพราะต้องการให้แม่เห็นความสำเร็จของเขาก่อนลาจากโลกนี้ไป แต่เขาทำไม่สำเร็จ แม่เขาตายก่อนที่เขาจะเปิดตัวในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว การจากไปของแม่ยิ่งทำให้เขาทุ่มเทกับเส้นทางสายนี้อย่างเต็มที่ เพื่ออุทิศตนสู่ความสำเร็จให้กับแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว เล่ากันว่าก่อนที่เขาจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ เขาจะไปคารวะหลุมศพแม่ทุกครั้ง เป็นที่รู้กันว่าเรนเป็นคนที่ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ และทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างหนักเพื่อให้ได้ผลงานออกมาดีที่สุด เรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทำงานหนักที่สุด และมีระเบียบวินัยมากที่สุดในวงการของเกาหลี ก่อนที่แม่จะตายได้ไม่กี่เดือน พ่อของเขาก็กลับมาจากประเทศบราซิล แต่พ่อของเขายังเร่ร่อนทำงานไปยังเมืองต่างๆ จึงไม่มีใครมาดูแลแม่ที่กำลังป่วยหนัก ปาร์คจินยองรู้เรื่องนี้เข้าจึงส่งแม่ของเขาเข้าโรงพยาบาล โดยรับปากกับเรนว่าจะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลเอง เรนจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องแม่ แต่การเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลก็มิอาจเยียวยาอาการป่วยเรื้อรังได้ แม่ของเขาลาจากโลกนี้ไปเมื่อคศสองพัน หลังจากที่ต้องต่อสู้กับโรคเบาหวานมาอย่างยาวนาน ก่อนตายแม่บอกให้เขาดูแลน้องด้วย เรนเปิดตัวในวงการบันเทิงครั้งแรกในปีคศสองพันสอง ด้วยอัลบั้มชิ้นแรกที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Bad Guy โดยใช้ชื่อในวงการว่าเรน เขาได้ให้คำอธิบายว่าเลือกใช้ชื่อนี้เพราะทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ล้วนต้องการฝนทั้งนั้น เพียงแค่อัลบั้มเดียวและอัลบั้มแรกเท่านั้น เรนก็กลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วเกาหลีใต้ ความสำเร็จครั้งนี้มาจากความสามารถในการร้องเพลงและการเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา เขาได้รับรางวัลเป็นศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมของเกาหลี ในปีต่อมาเขามีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องแรกชื่อ ซังดู Let's Go to School หรือที่บ้านเรารู้จักในเรื่อง บันทึกหัวใจนายซองดู เขาได้รับรางวัลจากสถานีโทรทัศน์ เค บี เอส ของเกาหลี ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะนักร้องและนักแสดง เรนก็ออกอัลบั้มชุดที่สองชื่อว่า How to Avoid the Sun และมีเพลงฮิตชื่อเดียวกับอัลบั้ม ในคศสองพันสี่ เขาแสดงซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งคือ Full House ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด และถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายในประเทศต่างๆ คือ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ไทย ฮ่องกง จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน และสหรัฐอเมริกา การที่เขาได้แสดงนำในเรื่องนี้ทำให้เขาเป็นที่รู้จักและโด่งดังแบบฉุดไม่อยู่ไปทั่วเอเชีย เขาได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมของช่องทีวี เค บี เอส อัลบั้มชุดที่สามคือ It's Raining มียอดขายทั่วเอเชียมากกว่า หนึ่งล้านก๊อปปี้ ต้นสังกัดของเขาคือ เจ วาย พี Entertainment ได้รายงานว่าอัลบั้มชุดนี้ ณ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม คศสองพันห้า ได้ติดชาร์ตและทำยอดขายทั่วเอเชียทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พัน ก๊อปปี้ จึงเป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทั้งในและนอกประเทศ เมื่อเขาจัดคอนเสิร์ตชื่อว่า Rainy Day ในประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น ตั๋วคอนเสิร์ตของเขาขายหมดเกลี้ยงภายในวันเดียว สิ่งที่ยืนยันว่าเรนนั้นประสบความสำเร็จในระดับเอเชียคือ การที่เขาได้รับรางวัล เอ็ม ที วี Asia Grand Slam ใน คศ สองพันสี่ และใน คศ สองพันห้า เขาได้รับรางวัล Favorite Korea Artist ในงาน เอ็ม ที วี นอกจากนี้ เรนยังได้รับรางวัล First Asian Performance Artist Ever โดยได้รับเชิญไปในงาน สองพันห้า American เอ็ม ที วี Video Music Award ในเมืองไมอามี่ และได้รับเชิญไป สองพันห้า เอ็ม ที วี Latin Video Music Award ในประเทศเม็กซิโก ความสำเร็จนี้ทำให้เขากลายเป็นที่สนใจในสื่อในระดับอินเตอร์ และได้รับเชิญไปสัมภาษณ์ในนิตยสารไทม์ และขอให้สัมภาษณ์ในรายการ ซี เอ็น เอ็น Talk Asia เรนได้จัดคอนเสิร์ต Rainy Day สองพันห้า Tour ที่กรุงโซล กรุงโตเกียว และที่ฮ่องกง ตั๋วคอนเสิร์ตรายการนี้ถูกขายหมดภายในเวลาอันรวดเร็ว และคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาภายใต้ชื่อว่า Rainy Day Japan ซึ่งจัดแสดงที่โตเกียวนั้นก็ขายตั๋วหมดเกลี้ยงภายในเวลา สามสิบ วินาที เรนออกอัลบั้มชุดที่สี่ชื่อว่า Rain's World โดยเปิดตัวครั้งแรกในเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม คศ สองพันหก หลังจากนั้นเขาก็ออกทัวร์คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Rain's Coming โดยเริ่มที่กรุงโซลตั้งแต่เดือนธันวาคม คศ สองพันหก จากนั้นก็ตระเวนไปแสดงคอนเสิร์ตตามประเทศต่างๆ คือ สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา และแคนาดา โปรดิวเซอร์ผู้ออกแบบการแสดงบนเวทีของคอนเสิร์ตนี้คือเจมี่ คิง และรอย เบนเน็ต ซึ่งพวกเขาเคยทำงานจัดคอนเสิร์ตให้กับศิลปินระดับโลกหลายคน เช่น ไมเคิล แจ็กสัน ริกกี้ มาร์ติน มาดอนน่า บริตนีย์ สเปียร์ ประมาณกันว่ารายได้จากการจำหน่ายตั๋วคอนเสิร์ตครั้งนั้นมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม คศ สองพันเจ็ด เขามีโอกาสจัดคอนเสิร์ตที่กรุงโตเกียวโดม ซึ่งเป็นอาคารหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มีคนมาชมประมาณ สี่หมื่น คน เรนเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกที่ได้จัดคอนเสิร์ตที่นี่ นอกจากอัลบั้มภาษาเกาหลี ห้า อัลบั้มแล้ว เขายังออกอัลบั้มที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเพื่อเอาใจแฟนเพลงภาษาญี่ปุ่น ชื่อว่า Eternal Rain เขายังทำเพลงเพื่อตีตลาดสำคัญอย่างจีนและไทยอีกด้วย เขามีซิงเกิลเป็นภาษาจีนอยู่หนึ่งซิงเกิลชื่อว่า Memory in My Hand เขายังได้ออกซิงเกิลที่ร้องกับศิลปินจีนที่ชื่อว่า Perfect Interaction เพลงนี้เป็นเพลงของหวังลีฮอง กับเรน กับลิมเจียงฮี ร่วมร้องด้วยกัน ส่วนเพลงที่ทำเพื่อตีตลาดไทยนั้นคือเพลง I Do ที่ร่วมร้องคู่กับศิลปินไทยคือปนัดดาเรืองวุฒิ เพลงนี้ถูกบรรจุอยู่ในอัลบั้ม It's Raining ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยโดยเฉพาะ ส่วนผลงานการแสดงของเรน แสดงซีรีส์เกาหลีมาแล้วทั้งหมด สี่ เรื่อง คือ Orange Sangdu Let's Go to School Full House และ A Love to Kill และเขายังได้แสดงภาพยนตร์มา สาม เรื่อง คือเรื่อง I'm a Cyborg But That's Okay เป็นการแสดงภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ของเกาหลี ภาพยนตร์เรื่องที่สองก็คือ Speed Racer คราวนี้เขาโกอินเตอร์ไปฮอลลีวูด ภาพยนตร์เรื่องที่สามเป็นภาพยนตร์ของฮอลลีวูดคือ Ninja Assassin ที่มีกำหนดออกฉายราวเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันเก้า ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของเรนจะจำกัดในวงแคบของสหรัฐอเมริกา แต่ก็ถือได้ว่าเขาเป็นนักร้องเกาหลีที่ได้มาไกลกว่าคนอื่นๆ เรนมีคอนเสิร์ตที่สหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันหก คอนเสิร์ตครั้งนั้นคือ Rainy Day สองพันห้า Tour จัดขึ้นที่แมนฮัตตัน แมดิสันสแควร์การ์เดนเธียเตอร์ ในส่วนจัดแสดงนั้นมีขนาดเล็ก มีที่นั่งทั้งหมด ห้าพัน ที่นั่ง ตั้งอยู่ในกรุงนิวยอร์ก ตั๋วคอนเสิร์ตครั้งนั้นขายหมดในทันที จึงต้องเพิ่มรอบการแสดงอีกครั้งในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ตั๋วในรอบที่สองก็ขายหมดเช่นกัน เรนยังมีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในลาสเวกัส ในมลรัฐเนวาดาอีกสองรอบ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันหก ตั๋วคอนเสิร์ตก็ถูกขายหมดภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยจัดขึ้นที่ The Colosseum at Casa Palace เส้นทางที่ไปสู่ความสำเร็จในอเมริกาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เจ วาย พี Entertainment และบริษัทจัดคอนเสิร์ตชื่อว่า Star M Corporation ถูกฟ้องร้องจากบริษัทบันทึกเสียงที่อเมริกาที่ชื่อว่า Rain Corporation โดยข้อหาว่าพวกเขาล่วงละเมิดลิขสิทธิ์ที่ใช้ชื่อการแสดงบนเวทีว่าเรน โดยบริษัทฟ้องว่ามีวงดนตรีที่ชื่อว่าเรนเช่นเดียวกัน แต่คดีฟ้องร้องก็ยุติ เนื่องจากศาลเห็นว่าบริษัท Rain Corporation ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาโปสเตอร์โปรโมทคอนเสิร์ตของเรนในสหรัฐได้เปลี่ยนชื่อเป็น จีฮุน World Tour สองพัน เซเว่น แต่เขาก็ยังสามารถใช้ชื่อคอนเสิร์ตที่มีคำว่าเรนได้อยู่ แต่ปัญหาไม่ได้หมดแค่นี้ ยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกคือ แผนจัดคอนเสิร์ตที่เซี่ยงไฮ้ ที่ซานฟราน ฮาวาย ลอสแอนเจลิส สถานที่เดียวกับพิธีไว้อาลัยไมเคิลแจ็กสัน ถูกยกเลิกหมด คอนเสิร์ตที่จัดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสนั้น ถูกยกเลิกก่อนการแสดงเพียงสองชั่วโมง โปรดิวเซอร์ของเรนออกมาขอโทษโปรดิวเซอร์ของอเมริกาที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ส่วนการโปรโมทของอเมริกาก็โทษ Star M Corporation ที่ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ ผลจากการยกเลิกคอนเสิร์ตทำให้เรนกับอดีตเอเจนซี่ผู้จัดการของเขาที่ เจ วาย พี Entertainment และบริษัทที่โปรโมทอีกสองบริษัทถูกฟ้องร้องในข้อหาผิดสัญญากับบริษัท Click Entertainment เกี่ยวกับการยกเลิกคอนเสิร์ต ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายทางด้านการเงินและชื่อเสียง เมื่อเดือนมีนาคม คศสองพันเก้า ศาลสหรัฐได้ตัดสินให้เรนและ เจ วาย พี จ่ายเงินคนละ สองจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นค่าปรับทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย และอีก หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นค่าเสียหายที่เกิดจากคำกล่าวหาเรื่องฉ้อโกง รวมทั้งจ่ายอีก สองจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นค่าผิดสัญญา ด้านความสำเร็จและชื่อเสียงนั้น เขาได้รับการโหวตทางออนไลน์จากแฟนๆ ให้เป็นหนึ่งใน one hundred Most Influential People Who Shaped the World ของนิตยสารไทม์ เมื่อปี คศสองพันหก ล่าสุดเขาได้ออกฉายในสารคดีของ Discovery Channel เรื่อง Hip Korea ซึ่งออกอากาศไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ ในปี คศสองพันเก้า เรนได้ออกจากบริษัท เจ วาย พี Entertainment เพื่อมาตั้งบริษัทใหม่ของตัวเองชื่อว่า เจ ทูน Entertainment เมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยเขาดำรงตำแหน่งเป็น ซี อี โอ เขาบอกกับสื่อว่าถึงแม้ว่าเขาจะออกจากบริษัทเก่า แต่เขายังนับถือและติดต่อกับพัคจินยอง ผู้ผลักดันเขามาอยู่เสมอ เรนมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นดีไซเนอร์ เขาจึงทำยี่ห้อเสื้อผ้าของตัวเองภายใต้ชื่อว่า Six to Five ภายใต้การบริหารงานของ เจ ทูน Creative เสื้อผ้ายี่ห้อนี้เรนเป็นผู้ออกแบบเอง ชื่อของยี่ห้อนี้มาจากไอเดียวันเดือนปีเกิดของเขา คือ หกทับยี่สิบห้า เขามีเป้าหมายว่าจะพาแบรนด์นี้ไปตีตลาดนอกประเทศด้วย แม้ปัจจุบันเขาจะประสบความสำเร็จในฐานะเป็นนักร้อง นักแสดง และนักเต้น แต่เขาก็มีความใฝ่ฝันส่วนตัวอีกอย่างหนึ่ง ความใฝ่ฝันที่ว่านี้คือการเป็นโปรดิวเซอร์เพลง เขามีคติประจำใจว่า ถ้าไม่พยายาม ไม่อดทน และไม่ถ่อมตัว ชีวิตก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แม้วันนี้เรนได้ประสบความสำเร็จแล้วในสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน โดยไม่มีแม่ที่รักเคียงข้างกาย คงเหลือแต่ตัวเขา พ่อและน้องสาวเท่านั้น สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกภูมิใจมากที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือ เขาสามารถซื้อบ้านที่มีสวนหลังบ้านตามความใฝ่ฝันของพ่อได้ อนาคตของเรนยังต้องเดินทางอีกยาวไกล และเชื่อว่าแฟนเพลงของเขาคงตามเอาใจช่วยเขาไปอีกนาน